ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย สำหรับวันนี้ขอท่านทั้งหลายโปรดตั้งใจศึกษา ในด้านอานาปานุสติกรรมฐาน สำหรับท่านที่ศึกษา มหาสติปัฏฐานสูตรมาแล้ว จะมาฟังตรงนี้คงจะแปลกใจ ว่าทำไมในมหาสติปัฏฐานสูตรพระพุทธเจ้าจึงเอาอานาปานุสติกรรมฐานมาขึ้นหน้า แต่สำหรับในด้านอนุสตินี้กลับเอาอานาปานุสติมาไว้ท้าย ทั้งนี้ความมุ่งหมายจะเป็นยังไงก็ช่างความจริงก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะคิด จะคิดไปก็ไร้ประโยชน์ เพราะว่าถ้าคิดแล้วมันคิดถูกหรือคิดผิดก็ไม่มีอะไรจะดีขึ้นมา ส่วนที่จะดีหรือไม่ดีนั่นก็คือว่าจิตของท่านมีสมาธิหรือเปล่า ปัญญาของท่านสามารถทำลายกิเลสให้เป็นสมุจเฉทประหารหรือเปล่า ความสำคัญอยู่ตรงนี้ อย่าไปนั่งวิพากษ์วิจารณ์อย่าไปนั่งวิจัยว่าทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่เรียงไว้เหมือนกัน และทำไมจึงต้องว่าอย่างนั้นทำไมจึงได้เป็นอย่างนี้ศัพท์นั้นเป็นอย่างนั้นศัพท์นี้เป็นอย่างนี้ คนประเภทนี้ท่านเรียกว่าอภัพพะบุคคล หรือว่าเป็นคนที่หาความเจริญอะไรไม่ได้ หรือว่าเป็นโมฆะบุรุษเป็นบุรุษหรือเป็นสตรีผู้เปล่าไร้ประโยชน์ ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการคิดแบบนั้นเวลามันเสียไปเท่าไหร่ ไปนั่งวิพากษ์วิจารณ์คนนั้นทำอย่างนั้นคนนี้ทำอย่างนี้ และกิจนั้นทำแบบนั้นกิจนี้ทำแบบนี้ทำไมพระพุทธเจ้าจึงไม่ตรัสไว้ในแบบเดียวกันในที่เดียวกัน แล้วก็สิ่งที่คิดอย่างนี้มันได้ประโยชน์อะไรบ้าง วันเวลาล่วงไปล่วงไปความตายมันคืบใกล้เข้ามาทุกทีทุกทีทำไมจะไม่คิด ไปนั่งคิดถึงเรื่องของตำรับตำราเกินไปเวลานี้ในอนุสติเก้าประการมีอะไรประจำใจได้บ้าง และอารมณ์ใจของเรารักพระนิพพานเป็นพระเป็นอารมณ์แล้วหรือยัง เราสามารถทำลายความชั่วตามที่พูดมาในอุปสมานุสติกรรมฐานได้แล้วหรือยัง ถ้ายังไม่ได้ยังไม่ต้องคิดเรื่องอื่น คิดเรื่องว่าใจเรามันเลวตรงไหนดีกว่า อย่าไปเพิ่มความเลวมันการคิดอย่างนั้นมันเป็นการเพิ่มความเลว ไม่ได้ลดความเลวแล้วก็มีอยู่มากซะด้วย นักวิพากษ์นักวิจารณ์อะไรต่ออะไรเนี่ยมีอยู่มากอันนี้อาตมาไม่ได้ด่าท่าน คือว่าพูดตามความเป็นจริง ว่าจะเอาเวลาของจิตเนี่ยไปทำลายประโยชน์เพื่อประโยชน์อะไร มุ่งหน้าอย่างเดียวทำลายความชั่วทรงความดีเป็นอันดับแรก แล้วก็พยายามสร้างความดีระดับสูงสุดจนกระทั่งติดจิตไม่ติดอยู่ในกายของเราจิตไม่ติดอยู่ในกายของคนอื่นจิตไม่ติดอยู่ในกายไม่สรรพวัตถุทั้งหลายในโลกทั้งหมด ตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระบรมสุคตที่เรียกว่าดับ ดับโลกีวิสัยเสียทั้งหมด เชื้อแห่งโลกีนิดเดียวไม่ติดอยู่ในใจอารมณ์ใจมันก็เป็นสุข ตอนนี้แหละท่านจะรู้เองว่าพระพุทธเจ้าทำไมจึงเรียงอย่างนั้นทำไมทำแบบนี้ เฉพาะในกรรมฐานสี่สิบนี้ เป็นความรู้ทั้งสี่ระดับ คือเป็นความผลที่เพิ่งได้มาก็ได้แก่สุขาวิปัสสโกเตวิโชชระพิญโยปฏิสัมภิทัปปโต อารมณ์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนไว้เพื่อส่งอารมณ์ฌานสมาบัติจึงมีมาก สำหรับในมหาปฏิปทานนั้นทรงอจิตอารมณ์ที่ทรงฌานสมาบัติจริงๆมีอันเดียว ได้แก่อานาปานุสติกรรมฐานนอกนั้นเป็นอารมณ์คิด นี่สำหรับในกรรมฐานสี่สิบนี้องค์สมเด็จพระธรรมสามิตรสอนไว้ครบ ที่ว่าตอนนี้ว่ากันถึงอานาปานุสติกรรมฐานเมื่อแก้เรื่องของท่านนั้นมันเสียเวลาชาวบ้านเขา คนที่ไม่ได้เรื่องและคนแก้ก็ไปแก้ในสิ่งที่ไม่เป็นเรื่องไอ้คนแก้ก็เลยกลายเป็นคนที่ไม่เป็นเรื่องไปด้วย แต่จะไม่พูดไว้บ้างก็รู้สึกว่าสงสารท่าน ชอบวิจัยศัพท์เล็กชอบวิจัยศัพท์น้อยอะไรต่ออะไรเนี่ยเวลาหนึ่งวินาทีที่มันผ่านไปชีวิตมันก็สิ้นไปด้วยทำไมจึงไม่คิด คิดทำจิตให้มันบริสุทธิ์มีอารมณ์สบายไม่ดีกว่าหรือถ้าเราอยู่แล้วก็อยู่อย่างคนที่มีความสุขมีอารมณ์สบาย ถ้าเราจะตายตายก็อย่างคนมีความสุขมีอารมณ์สบายอย่างนี้ดีกว่าไหม ตอนนี้ก็มาพูดกันต่อไป ว่าอานาปานุสติกรรมฐาน ได้แก่การกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออก เวลาให้ใจเข้ารู้อยู่ให้ใจเข้า เวลาให้ใจออกรู้อยู่ให้ใจออกกรรมฐานกองนี้องค์สมเด็จพระชินสีห์ แนะนำว่าเป็นการทำลายโมหจริตและวิตกจริต สำหรับกรรมฐานหกกองในอนุสติคือ ได้แก่ พุทธานุสติธัมมานุสติสังฆานุสติ ศีลานุสติเทวตาอาจาคานุสติเทวตานุสติ เป็นกรรมฐานสนับสนุน ศรัทธาจริตคือบุคคลที่มีศรัทธา สำหรับอานาปานุสติเป็นกรรมฐานทำลายอารมณ์ฟุ้งซ่าน ว่ากันง่ายๆ คือวิตกกับโมหะเพราะชอบคิด สำหรับมรณานุสติกรรมฐานกับอุปสมานุสติกรรมฐาน เป็นกรรมฐาน ส่งเสริมกำลังจิตคนของที่มีความฉลาดได้แก่พุทธานุสติ เหลือนอกจากนั้นเป็นอะไรก็ช่าง เหลือแล้วไม่เหลือนะ ก็เหลืออยู่นิดมั้ง มรณานุสติอุปสมานุสติกรรมฐานสมประการ สนับสนุนพุทธพุทธจริตนี่เหลืออะไรอันหนึ่งเนาะ สำหรับกายคตานุสติ ไปควบกับอสุภกรรมฐาน เป็นพระกรรมฐานทำลายราคะจริต เข้าใจไว้ด้วยนะ มาอานาปานุสติกรรมฐานนี่ทำลายความคิดพล่าน เขาปฏิบัติกันยังไง อานาปานุสติกรรมฐานนี่มีอานิสงส์มาก ถ้าหากว่าท่านปฏิบัติได้ดีจริงๆขณะที่จะตายถ้าว่าท่านทรงฌานสี่เป็นอารมณ์ ท่านสามารถจะรู้เวลาตายของท่าน อาการตายท่านจะตายด้วยอาการอย่างไร เนี่ยตายเวลาเท่าไหร่ ท่านรู้ เมื่อรู้แล้วก็เกิดความสบายใจจะไปไหนมาไหนก็ได้จะนอนปิดประตูไม่ปิดหน้าต่างอะไรก็ได้ทั้งหมด ถ้าพูดกันถึงเรื่องความตายอย่างเดียวยังไงยังไงแล้วก็ตายจังหวะนั้นแน่ เมื่อรู้รู้เวลาการตายของเราแน่นอนเราจะได้รีบรุด ตั้งใจปฏิบัติความดีให้มันถึงที่สุดก่อนที่มันจะตาย ดีไหม ฉะนั้นคนที่อยากชอบถามหมอดูว่าจะตายเมื่อไหร่จะทรงชีวิตอยู่เมื่อไหร่ ก็เลิกถามกันทันทีเวลานี้เรื่องหมอดูใครจะให้มาดูอะไรไม่ดูทั้งหมด <coughs> เลิกแล้ว เลิกเป็นขี้ข้าชาวบ้าน แต่ว่าถ้าเป็นผู้สนับสนุนชาวบ้านเอาถ้าเป็นขี้ข้าชาวบ้านนี่ไม่เอา สนับสนุนให้สร้างความดีละความชั่วอันนี้เอา เป็นขี้ข้ารับใช้ดูนั่นดูนี่ดูโน่นก็ไม่ได้เกิดเห็นประโยชน์อะไร จะถือว่าเป็นการสร้างศรัทธาก็เปล่าพวกที่ดูเนี่ยถ้าไม่ร้อนไม่มา ถ้าร้อนมีทุกข์แล้วก็มาเพราะไม่มีทุกข์ก็หายหน้าไม่เคยมาช่วยอะไรเลย เวลาป่วยไข้ไม่สบายก็ไม่เคยเห็นหน้าดีไม่ดีกำลังป่วยนั่นแหละแกก็มานั่งใช้ซะอีก เป็นอันว่าเลิกกันสิ่งที่ไม่เป็นประโยชน์ สำหรับอานาปานสติกรรมฐานในมหาสติปัฏฐานสูตร กับในกรรมฐานสี่สิบมีวิธีปฏิบัติต่างกัน เพราะว่าในมหาสติปัฏฐานสูตร เป็นเป็นกรรมฐานสอนเพื่อ สุขาวิปัสสโก จึงได้ใช้อารมณ์ไม่หนัก ใช้อารมณ์พอเบาๆให้จิตทรงสมาธิไปได้เล็กน้อยควบคู่ไปกับการพิจารณากรรมฐานฐานอย่างอื่น แล้วก็ควบคู่ไปกับการพิจารณาวิปัสสนาญาณจะเห็นว่าพระพุทธเจ้าสอนไม่หมด แต่ละข้อในกรรมหาปฏิปทานสูตรมีวิปัสสนาควบครบ แต่ว่าในกรรมฐานสี่สิบสอนสมถะไว้เต็มอัตราทุกจุด มีวิธีปฏิบัติ ที่แตกต่างกันก็คือในมหาสติปัฏฐานสูตร แนะให้รู้ลมหายใจเข้าหายใจออกเวลาหายใจเข้ารู้อยู่หายใจเข้า เวลาหายใจออกรู้อยู่หายใจออกหายใจเข้ายาวหรือสั้นหายใจออกยาวหรือสั้นก็รู้ มาในกรรมฐานสี่สิบ การกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกให้กำหนดเป็นสามฐาน ฐานที่หนึ่งเวลาหายใจเข้าลมกระทบจมูก ฐานที่สอง ลมกระทบหน้าอก ฐานที่สามลมกระทบกระทบศูนย์เหนือสะดือนิดหน่อย เวลาหายใจออกลมกระทบศูนย์เหนือสะดือ กระทบหน้าอก กระทบจมูกถ้าคนริมฝีปากเชิดจะรู้สึกกระทบริมฝีปากด้วย นี่เป็นการกำหนดรู้ลมหายใจเข้าใจออกในกรรมฐานสี่สิบสี่สิบจะต้องทรงตามนี้ ถ้าหากว่าท่านจะถามว่าถ้าทรงตามนี้ดียังไง ต้องพูดกันนิดหนึ่ง ก่อนหน้านั้นก่อนจะตอบ ว่าการรู้ลมเข้าลมออกต้องปล่อยปล่อยลมหายใจเป็นไปตามธรรมดา อย่าบังคับลมหายใจให้มันแรงจะได้รู้อันนี้ใช้ไม่ได้ บังคับลมหายใจให้มันเบาก็ไม่ได้ บังคับลมหายใจให้มันสั้นมันยาวก็ไม่ได้ไม่ถูกทั้งหมดทำแล้วไม่มีผล ต้องปล่อยลมหายใจไปตามปกติ หายใจตามธรรมดาแต่จิตตามรู้เพื่อเป็นการทรงสติสัมปชัญญะ นี่ถ้าการรู้นี่ถ้ารู้เป็นอันดับแรกก็จะเพิ่งรู้ทั้งสามฐานถ้ารู้สามฐานแล้วได้ได้เลยก็ดี แต่ความจริงแล้วอันดับแรกไม่ควรจะรู้ทั้งสามฐาน ถ้าจิตกำลังอ่อน รู้ฐานเดียวคือลมกระทบจมูกเวลาเข้ากระทบจมูกเวลาออกกระทบจมูกหรือกระทบริมฝีปาก ไม่ต้องภาวนารู้อย่างนี้โดยเฉพาะ ถ้ารู้ได้อย่างนี้โดยเฉพาะขณะที่กำหนดทำจิตเพื่อจะทรงอารมณ์ตามนี้ รู้อยู่ได้ตลอดเวลาท่านเรียกว่าคณิกะสมาธิ แบบนี้วัดใจได้ง่าย แปลว่าท่านยังมีสมาธิเล็กน้อย ถ้าหากว่า ถ้ารู้ถึงฐานที่สองคือลมกระทบหน้าอกด้วย กระทบจมูกและริมฝีปากด้วยอย่างนี้ท่านเรียกว่าอุปจารสมาธิ ถ้ารู้ทั้งสามฐาน ก็เรียกว่าอารมณ์จิตเวลานั้นของท่านขึ้นเข้าถึงปฐมฌาน สำหรับอานาปานุสติกรรมฐานนี้ องค์สมเด็จพระจินสีทรงตรัสว่าเป็นกรรมฐานที่ทรงได้ถึงฌานสี่ เอาแค่ฌานสี่ก็แล้วกันฌานห้าไม่ต้องพูดกันอาการมันก็เหมือนกัน มันก็ไปตายด้านกันแค่ฌานสี่ไอ้การจะแยกเป็นฌานห้าไปตัดโน่นนิดเพิ่มนี่หน่อยอะไรไม่มีความหมาย ไอ้ของมันก็มีห้าฐานเหมือนกันสำหรับ ฌานต้นแต่ก็ไปย่อโน่นเพิ่มนี่ นี่เกินพอดีไปทำให้จุกจิกคนปฏิบัติลำบาก ในการเจริญอานาปานุสติกรรมฐานจะใช้เวลานานเท่าไหร่ ขอเตือนท่านไว้ ว่าอย่าจงอย่าทรมานร่างกายให้มันเป็นอัตตกิลมถานุโยค อันดับแรกจิตเราชอบฟุ้งซ่าน เราจะมาบังคับมันใหม่ๆจะใช้เวลาให้นานมันจะไม่สมควร เหมือนกับจับลิงมาหัดให้เข้าแถวทหารบอกแถวตรง มันจะตรงได้สักครึ่งวินาทีมันก็แสนยาก นี่เวลาที่เขาจับลิงมาหัดละครเขาสามารถจะบังคับให้ลิงทำอะไรได้ตามคำสั่ง เขาไม่ได้ใช้เวลานาทีสองนาทีวันสองวันต้องใช้ความพยายามและมีความฉลาดในการฝึก รู้ลีลาของลิงชั้นใด การฝึกกำลังใจของเราก็เหมือนกันก็ต้องรู้ลีลาเหมือนกัน ก็ต้องมีความฉลาดต้องใช้ความพยายามต้องใช้เวลา <coughs> ถ้าเราฉลาดมากเราก็ใช้เวลาน้อย เราฉลาดน้อยก็ใช้เวลามากหน่อยถ้าไม่ฉลาดเลยเลยไม่ได้อะไรสักอย่าง มีคนที่ฉลาดมากคือใครก็ต้องยกให้องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราก็ปฏิบัติตามคำสั่งขององค์คนที่ฉลาดมาก ท่านที่ฉลาดมากคือพระพุทธเจ้าท่านแนะนำมาอย่างไง ท่านบอกว่าการฝึกจิตในอานาปานสติกรรมฐานมีสภาพเหมือนฝึกม้าตัวพยศ ม้าที่พยศน่ะถ้ามันมีอารมณ์ดีมันก็ตามใจเรา เพราะกำลังมันดีมันมีความแข็งแรงจิตใจมันด้านจิตใจมันดื้อ <coughs> เวลาที่มันไม่ต้องการจะตามใจเราขึ้นมามันพยศเสียจนกระทั่งเราบังคับมันไม่ได้ สำหรับกำลังการฝึกอารมณ์อานาปานุสติกรรมฐานก็เหมือนกันมันจะมีอารมณ์ไม่สม่ำเสมอกันแต่ละวัน วันหนึ่งวันหนึ่ง วันนี้บางทีตอนเช้าดีตอนบ่ายไม่เป็นเรื่อง บางทีตอนกลางวันดีกลางคืนไม่ได้ความ บางทีกลางวันไม่เป็นเรื่องแต่กลางคืนแนบสนิทเอาแน่ไม่ได้เหมือนกัน มันก็สุดแล้วแต่ความฉลาดว่าสุดแล้วแต่การอารมณ์การการตั้งอารมณ์ของจิต และโดยเฉพาะอย่างยิ่งสมาธิในด้านฌานโลกีต้องเนื่องด้วยกายด้วย ถ้าร่างกายเป็นอะไรนิดเดียวอารมณ์มันจะเปลี่ยนแปลงทันที หรือว่าการตั้งใจเกินไปว่าวันนี้จะให้ดีกว่าเมื่อวานวันนั้นไม่ได้อะไรเลย เพราะว่าเป็นอุทธัจจะเป็นอารมณ์สั้นในนิวรณ์ ตอนที่อธิบายนี้ไม่ได้นำเอานิวรณ์อะไรมาพูดเลยก็เพราะว่าการสอนนิวรณ์มีอยู่แล้ว ไม่ต้องนำมาพูดเราไม่พูดถึงเลยก็ได้แต่เอาจริงมาสักอย่าง ไม่ยอมแพ้มาสักอย่างหนึ่งว่าเวลานี้เราต้องการรู้ลมหายใจเข้าหายใจออกในสามฐาน ถ้าทำไม่ได้ก็ให้มันตายไปเลย ถือกำลังใจขององค์สมเด็จพระจอมไตรวันบรรลุอภิเษกสัมมาสัมโพธิญาณอันนี้ทิ้งไม่ได้ <coughs> ถ้านักปฏิบัติกรรมฐานยังบอกว่ากลัวตายหวาดโน่นหวาดนี่เลิกดีกว่า ไม่ได้ดูถูกดูหมิ่นท่านหรอกแต่เขินยังกลัวอยู่แบบนั้นก็ไปทำมันทำไมมันไม่ได้อะไร แล้วผู้ที่กลัวตายประเภทนี้แหละขอโทษเถอะ อย่ามาหาเลยนะ ถ้าท่านมาหาอาตมาอาตมาจะสั่งให้ไปผูกคอตายนะ เพราะขืนกลัวความดีจะอยู่ไปทำไม มันไม่มีประโยชน์อยู่ไปมันก็ไม่มีอะไรจะดีขึ้น ถ้ารีบตายสักระยะนี้บางทีบาปมันจะน้อยลงจะตกนรกน้อยแบบลงไปหน่อย นี่พูดแล้วไอ้คนพูดจะบาปหรือเปล่าก็ บาปก็บาปไปรำคาญคนพวกนี้จะทำความดีแต่ว่ากลัวดีกันอย่างนั้นแหละกลัวจะตายมั่งเห็นภาพอย่างนู้นเห็นภาพอย่างนี้กลัว ในวิธีฝึกที่ดีขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าคือว่าถ้าวันไหนอารมณ์ใจดีก็ทรงอารมณ์อยู่ได้ ถ้าอารมณ์ใจมันไม่ดีจริงๆอย่าไปตั้งเวลาให้มันเสียเวลา รักษาสัจจะแต่ว่าใจไม่เป็นสมาธิก็ไม่ได้เกิดประโยชน์เขาเรียกว่าสัจจะขาดทุน ไม่ได้มีประโยชน์อะไร เป็นอันว่ารวบรวมกำลังใจเข้าไว้ ว่าจะทรงความดีถ้ามันทรงไม่ได้จิตใจมันพล่านจริงๆมันก็ม้าพยศควบคุมไม่ไหว มีอยู่สองประการท่านบอกเลิกเสีย ไปดูโทรทัศน์ไปฟังวิทยุไปนั่งคุยจะทำอะไรก็ตามให้ใจมันสบาย แล้วกลับมาว่ามันใหม่ ถ้ายังมันก็ไม่เอาอยู่ก็เปลี่ยนวิธีการใหม่ เริ่มกำหนดจับลมหายใจเขาออกจิตพล่านทรงตัวไม่อยู่ ปล่อยมันเลย มันอยากจะคิดอะไรเชิญคิดไป แล้วก็ทำจิตใจไว้เสมอว่าเราจะ จับมันใช้เมื่อมันสิ้นกำลังมันก็ม้าพยศ แต่บอกว่าม้าตัวพยศเนี่ยบังคับมันไม่ได้ ในเมื่อบังคับมันไม่ได้จริงๆแล้วก็ปล่อยให้มันวิ่งไปกอดคอมันไว้มือถือแส้แต่ไม่ตี วิ่งไปวิ่งไปเต็มที่มันเหนื่อยอ่อนถึงที่สุดตัวนี้แล้วก็ดึงเข้าเส้นทางจับมาฝึกมันสิ้นกำลังแล้วมันก็ยอมเรา ข้อนี้มีประมาณชั้นใดจิตใจของเราก็เหมือนกัน ถ้าไว้ไม่อยู่จริงๆก็ปล่อยคิด เนี่ยอาตมาลองแล้ว <coughs> พระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระบัณฑิตแก้วนี่ลองแล้วไม่ใช่ไม่ลอง แล้วบอกกันแล้วนี่ว่ากรรมฐานสี่สิบก็ดีมหาปฏิปทานสูตรก็ดีผ่านมาแล้วทั้งหมด ผ่านมาแล้วฝึกมาแล้วแต่ว่าไม่ได้รับรองตัวเองว่าเป็นพระอรหันต์ เป็นมีความรู้สึกแต่ความจริงเป็นเป็นการผ่านมานะ สำหรับผลที่จะเป็นผู้ได้ฌานก็ดีเป็นพระโสดาสีทาคานาคาหนันก็ดีไม่ได้รับรองตามนั้น ท่านผู้รับฟังแล้วก็จำไว้ด้วยนะ และจะไปนั่งโฆษณาว่าพระองค์นี้ผ่านกรรมฐานสี่สิบมาแล้ว ผ่านมหาปฏิปทานสูตรมาแล้วคงจะเป็นพระอรหันต์แล้วก็ลือกัน ลือกันไปเถอะให้มันตกนรกเปล่าๆเจ้าของเขาไม่ได้รับรอง ในเมื่อเจ้าของไม่รับรองแล้วก็พวกท่านอย่าไปพยากรณ์ ในเมื่อเรากลับเมื่อจิตมันกลับมาแล้วจับจุดปั๊บเดียวมันอยู่อยู่แบบนิ่งๆสนิทเป็นฌานเลย เป็นฌานนะ จิตใจจะสบายมีอารมณ์ดิ่งไม่วอกแวกไม่ทำอะไรทั้งหมด นี่แนวทางขององค์สมเด็จพระบรมสุคตนี่ดีแบบนี้ เวลาฝึกแล้วก็จำไว้ก็แล้วกัน ในรายการหนึ่งนิมิตของอานาปานสติกรรมฐานแต่ความจริงนิมิตนี่เกือบไม่ได้บอกกันมาเลยแต่ไม่เป็นไรจะไปสนใจกันนิมิต ก็มีสีขาวสีเขียวสีแดงสีดำอะไรก็ตามที่มาพูดกันอยู่บ่อยๆว่าสีอย่างนี้มันปรากฏมันเป็นกสิณหรือเปล่า ควรจะรู้ตัวว่าเวลาที่เราทำเนี่ยเราไม่ได้ทำกสิณ เราเจริญในอานาปานสติกรรมฐานแล้วกสิณมันจะมายังไง ภาพกสิณนี่เขาต้องตั้งภาพไว้ไม่ใช่อารมณ์ลอยมาภาพที่ลอยมานี่ไม่ใช่ภาพกสิณ นี่เมื่อเกิดแสงสีต่างๆปรากฏขึ้นแบบนี้แล้วก็ขอท่านทั้งหลายได้โปรดทราบ ว่าจงอย่าถือเอา รักษาอารมณ์เดิมเข้าไว้ นี่จุดหนึ่งนะ และรายการที่สองถ้าทำไปทำไปถ้าจิตจะเข้าถึงฌานสมาบัติ ในบางคนบางครั้งบางท่านนะ มันไม่เป็นทุกท่าน บางทีพอใจเริ่มสบายสบายคล้ายมีอารมณ์เคลิ้มแล้วก็เหมือนกับตกวูบลงมาจากที่สูงเสียว อย่างนี้ทราบว่าขณะนั้นจิตอยู่ที่กำลังสบายอยู่ติดจิตตั้งอยู่ในปฐมฌาน แต่ว่าจิตไม่สามารถจะทรงกำลังของฌานไม่ได้ เลยหล่น ก็เหมือนกับสภาพเราตกจากที่สูงวาบตกใจอย่างนี้เคยเป็นอาตมาก็เคยเป็น เคยเป็นมาตั้งหลายอย่างแต่ไม่บอกในที่นี้เวลามันมีนิดเดียวไม่มีความจำเป็น ถ้าจิตทรงฌานจริงๆจิตจะมีอารมณ์สงัด พูดซ้ำกันอีกแล้วคือไม่ ถ้าเป็นปฐมฌานก็ไม่ไม่รำคาญในเสียงภายนอกรักษาลมหายใจเขาออกไว้ได้ดี ถ้าเป็นฌานที่สองอารมณ์ที่คิดกำหนดรู้ลมหายใจเข้าใจออกตัวนึกหายไป ใจมีแต่ความสุขใจมีสบายอารมณ์อารมณ์ลมหายใจรู้สึกว่าเบาลงไป ถ้าเป็นฌานที่สามลมหายใจน้อยลงไปแต่ใจสงัดได้ยินเสียงภายนอกน้อยมีอาการเคร่งเครียด เหมือนกับตัวใครถูกมัดแน่นไว้กับเสา ไม่อยากจะขยับเขยื้อนจิตจะยังไม่อยากจะคลายสมาธิมาตอนนี้ไม่อยากพูด คนที่เคยพูดมากก็เลยกลายเป็นคนไม่พูดไป ไม่อยากจะพูดไม่อยากจะคุยกับใครจิตจะมีความสบายตลอดวัน เริ่มตั้งแต่จิตเข้าถึงฌานที่หนึ่งที่สองที่สามมานี่ขอท่านโปรดทราบ ถ้าตอนเช้ามืดท่านรักษากำลังใจให้ดีให้ทรงอยู่ในฌาน วันนั้นทั้งวันกำลังใจของท่านจะมีอารมณ์เป็นกุศล จะมีอารมณ์ไม่พลุกพล่านอารมณ์ที่มีเป็นความทุกข์ใจจะไม่มีกับท่านมันจะมีความสุขอยู่ตลอดเวลา ถ้ากำลังใจของบรรดาท่านพุทธศาสนิกชนโดยทั่วหน้าเข้าถึงฌานสี่ ตอนนี้จะปรากฏอารมณ์หายใจหายไป ไม่มีลมหายใจแต่ความจริงลมหายใจมีร่างกายหยุดทำงานหายใจไม่ได้ แต่ว่าจิตมันเป็นสงบสงัดมันตัดอารมณ์ อย่างอื่นทั้งหมด เป็นเอกคตาคือมีอารมณ์เป็นหนึ่งมีอารมณ์โปร่งโปร่งสบายมีความสว่างไสว มีสติสัมปชัญญะสมบูรณ์ แล้วมันก็เป็นอุเบกขาเฉยจากการสัมผัสทั้งหมด นี่การแนะนำ ในอานาปานุสติกรรมฐาน ขององค์สมเด็จพระบรมพิชิตมารก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้เพราะเวลามันหมดแล้ว ขอบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายจงถืออานาปานุสติกรรมฐานนี้เป็นสำคัญ จะขึ้นต้นในกรรมฐานแบบไหนก็ตามต้องขึ้นโดยอานาปานุสติกรรมฐานเสียก่อน มิ